Thank you you know ผมก็ใส่บาทแล้วผมก็ใช้จิตดูเห็นแม่สีพ่อพ่อพระอินท่าแม่ท่พระอ,อินอยู่ข้างๆนั้นครับใช่ครับวันนั้นพระพุทธเจ้าท่านมาบินาบาตรบ้านหนูวันนั้นหนูทานข้าวเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเหลือหนูก็หนูเห็นพระพุทธเจ้าท่านยินรอแล้วพอดีหนูหันไปที่ตู้กับข้าวเห็นของกินมากมายหนูก็เลยเอาใส่ให้พระพุทธเจ้าท่านและป้าป้าของหนูเห็นพระพุทธเจ้าก็คิดว่าจะใส่ด้วยเพอป้าหนูเดินได้สองก้าวก็ไม่เห็นแลนะคะ เตะภูเขากับลุงปูตานค่ะวันนั้นพาินบอกว่าใครเตะได้ดีที่สุดจะ,จะ,จะให้รางวัลและหนตโนเตะหนูบอกว่าฉันจะตีให้ดูและโนเตะโนไปเตะใส่ลูกหินก่อนมรล่งเลยค่ะท้าพองเย อันผมก็ไปเตะภูเขากับพวกจารุนีพอประมาณสามวันก็เตะภูเขาได้ครับไทยลินไปเตะไซโคดหินหน้าแข่งช้ำเลยครับรเตะหลวงปู่บอกว่าแกนี้ดีกว่าเพื่อน ถ้าจะสร้างภูเขาที่มันเป็นทรายแต่มันแข็งให้เจ้าเลยเตะทรายไม่เจ็บครับสำเร็จครับใบไ,ไม้ให้เป็นตะขาบผมก็ไปเรียนกับหลวงปู่หลวงปู่บอกว่าไปเด็ดเอาใบไม้มาสัก คำหนึ่งสิแล้วหลวงปู่ก็มาเอามาหลวงปู่ว่าใช้จิตเพ่งแล้วเป็นแล้วพอได้สักคู่ก็เป็นตัวตะขาบเดินอยอะเยอะอยู่ข้างหน้าค่ะแล้วหลวงปู่ว่าหลวงปู่จะทำให้มันเป็นใบไม้อย่างเดิมผมก็ดูพอได้สักคู่ตะขาบ ที่ย่อเยี้ยกลายเป็นใบไม้อย่างเดิมผมลองทำเป็นไม่ทำไม่ได้ครับปูปานท่านได้เสกสุนัขที่ดุดุมากำลังฝึกสะกดจิตอยู่หลวงปู่ว่าลองสะกดจิตสุนัขตัวนี้สิว่าเจ้าจะทำได้ไหมแล้วพอมันวิ่งเข้ามาผมก็ว่า อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะมันก็วิ่งมาผมก็ใช้จิตบอกว่าอย่าทําฉันเลยฉันก็เจ็บเหมือนแกนะสิถ้าฉันเตะแกดูมากแกจะเจ็บไหมแล้วมันก็ตอบว่าก็เจ็บสิว่างั้นกูไม่ทำํำมึงแล้วค่ะ <c oughs> วันนั้นหลวงปูป่ปายกับหลวงปู่ฤสีไปบ้านของหนู ตอนนั้นหลวงปู่ฤาษีกับหลวงปู่ปานกลับไปก่อนแล้วแต่ลืมไม้เท้าไว้ทั้งสองท่านหนูกับนายมันชาเอามาเป็นมีดดาบแล้วเอามาหักเอามาหักของของหลวงปู่ฤาษีหักหนูก็ว่าหนูเป็นคนถือของหลวงปู่ฤาษีเอานี่ใหญ่หน่อยค่ะแล้วหนูว่าหนูไปหาไปหากาวมาติดพอหลวงปู่มากลับมาหนวอ่า ไม่ท้าค่ะอยู่หรือเปล่าหนูก็บอกว่าอยู่ค่ะพอหลวงปู่ท้าไปเดี๋ยวก็หลงบอกว่าใครทำไมเท้าค้าหากว่าเดี๋ยวดนบาททาแน,น่เลยบอกให้หลงปู่ไปที่บ้านลอยหม่ก็นั่งไปหลงปู หวงปู่ปานได้ไปเที่ยวบ้านผมบ่อยๆเพราะว่าจะไปดูพฤติกรรมของพวกผมว่าสนไหมแล้วก็ดูว่าพวกแม่แม่พ่อๆจะเชื่อกันไหมครับสองสามวันหลวงปู่ปานจะมาทีหนึ่งครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็โดนไปทีหนึ่งครับโดนไม้ตะพดครับ